ค่ะเราไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยบริเวณเขาพระวิหารกันบ้างค่ะแม้ว่าทางการกัมพูชาค่ะจะได้รื้อถอนป้ายที่ติดไว้บริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระออกไปแล้วค่ะแต่ว่ากำลังทหารพรานและทหารจากกองกำลังสุรนารีค่ะก็ยังคงวางกำลังคุมเข้มและมีการตั้งด่านตรวจตั้งแต่บริเวณทางขึ้นอุทยานแห่งชาติปราสาทพระวิหารโดยไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องขึ้นไปบนอุทยานค่ะซึ่งบริเวณพื้นที่นั้นก็ยังคงมีทหารทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาดูแลสถานการณ์อยู่โดยรอบด้วย ขณะที่บรรยากาศการค้าบริเวณตลาดการค้าจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามจังหวัดภูสิงห์ขออภัยค่ะอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษก็มีชาวกัมพูชานั้นมาซื้อสินค้าลดลงเนื่องจากว่าชาวกัมพูชาบางคนค่ะบอกว่าความตึงเครียดตามแนวชายแดนก็ ไม่ส่งผลกระทบต่อการค้าแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอยากให้เรื่องดังกล่าวยุติลงโดยเร็วขณะที่ทางด้านของหัวหน้าด่านพรมแดนศุลกากรก็ฝั่งทางด้านของอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็ระบุว่าการที่คนกัมพูชาข้ามมาซื้อสินค้าลดลงนั้นเนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำของกัมพูชาเองไม่เกี่ยวกับสถานการณ์การ ความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะ
ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะทหารกองพันทหารปืนที่ ยี่สิบสาม ค่ายสุรธรรมพิทักษ์กองทัพภาคที่สองก็ได้ซ้อมแผนการขนย้ายปืนใหญ่พร้อมกับเครื่องกระสุนทางอากาศโดยเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงรุ่น ซี เอส สี่สิบเจ็ด ดี หรือว่าเครื่องซีนุกค่ะเพื่อนำปืนใหญ่นั้นไปไว้ในที่ตั้งซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมแผนซ้อมรบทบทวนแผนการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์หลายๆฝ่ายค่ะก็ตั้งข้อสังเกตว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่ากับสถานการณ์ชายแดนที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทางด้านของพันโทสมลักษณ์ดวงกลางผู้บังคับการกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบสาม ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ค่ะก็ออกมาระบุว่าการซ้อมรบค่ะก็เป็นการฝึกตามวาระครบรอบการฝึกปกติที่จัดขึ้นในช่วง สี่ถึงห้า ปีต่อครั้งซึ่งก็ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะประชาชนในพื้นที่ชายแดนนะคะระบุว่าการซ้อมรบของกองทัพภาคที่สองเป็นการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพในลักษณะการเตรียมความพร้อมหลังจากเกิดความผิดปกติจากสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาแต่เชื่อว่าในด้านการทหารทั้งสองฝ่ายนั้นน่าจะมีการเจรจากันในระดับกองทัพซึ่งสถานการณ์จะไม่บานปลายจนนำไปสู่ความรุนแรงโดยรัฐบาลของทั้งสองฝ่ายควรเปิดโต๊ะเจรจาหาข้อตกลงร่วมกันนะนี่ก็เป็นท่าทีของกองทัพที่ก็มีการ ซ้อมรบตามแนวชายแดน ซ้อมรบตามแนวชายแดนเนี่ยนะจริงๆแล้วถ้าซ้อมมานานแล้ว ป้าย here is Cambodia หรือว่า Cambodia is here นี่เอ้ยขออภัย <laughs> Cambodia is here คือคือเสียงสำเนียงมันอาจจะเพี้ยนไปหน่อย
ค่ะ
Here is Cambodia ก็คือ Cambodia คือ here เนี่ยนะก็คือถ้ามีการซ้อมรบกันเมื่อไหร่เนี่ย ก็เป็นการแสดงแสนยานุภาพ แล้วก็เปรียบเทียบแสนยานุภาพระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยว่าอะไรมันจะแข็งแกร่งกว่ากัน ก่อนหน้านี้ของไทยมีการแสดงแสนยานุภาพตามแนวชายแดนให้กัมพูชาเห็นไหมคะ ก่อนหน้านี้เห็นกองทัพแสดงท่าทีชัดเจนไหมคะ เห็นไหมเคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาก็โจมตีไทยมาโดยตลอด แต่ว่าหลังจากที่ทหารเนี่ยเริ่มมีการซ้อมรบกันบ้าง มีการขยับขยายขนอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรกันบ้างเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ไอ้ป้าย Here is Cambodia เนี่ยถูกปลดลงในทันที แล้วก็ถูกทุบทิ้งในทันที อะไรนะคะ เขาฟังไม่ถนัด Here is Cambodia ค่ะ หรือว่า หรือว่ากัมพูชาคือ here เนี่ยแหละค่ะ กัมพูชา is แปลว่าอะไรคะ is am are เป็นอยู่คือใช่ไหมคะ กัมพูชาคือ here เนี่ยแหละค่ะ กัมพูชาคือที่นี่ ที่นี่กัมพูชาค่ะ ก็คือถูกปลดแล้วก็ถูกทุบทิ้งแล้วค่ะ
ค่ะ
เอาไหม <laughs> การออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเราจะต้องใช้ลิ้นดันขึ้นไปบนเพดานนะคะ ในการออกเสียงตัว R เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้น here อย่างเดียวเนี่ยค่ะ มันใช้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูภาษาอังกฤษจะมาว่าดิฉัน ต้องออกเป็น here is Cambodia ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่คุณอนาคุณอนภัสจะเปิดคลาสภาษาอังกฤษที่นี่นะคะ
ค่ะ
เราไป
ค่ะ
ดูท่าทีของสื่อมวลชนในกัมพูชาต่อปัญหาที่เกิดขึ้นบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างค่ะ เว็บไซต์ Khmerization ค่ะ ได้เปิดเผยภาพแผนที่ที่ระบุว่าพื้นที่พรมแดนที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้น โดยได้รับการยินยอมจากไทยในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นแสดงให้เห็นว่าปราสาทพระวิหารค่ะ อันนี้เป็นสื่อกัมพูชาเขาบอกนะ
ค่ะ
บอกว่าแสดงแผนที่เนี้ยแสดงให้เห็นว่าปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ในอำนาจอธิปไตยของกัมพูชา
ค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะระบุได้ว่าการที่นายกรัฐมนตรีของไทยได้เปิดเผยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่ากัมพูชาไม่มีสิทธิ์ที่จะตั้งป้ายแสดงความเป็นเจ้าของบริเวณปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กำลังอยู่ในระหว่างการมีการพิพาทนั้น อย่างไรก็ตามค่ะทหารของทั้งสองประเทศผู้บังคับบัญชาของทั้งสองประเทศเนี่ยก็มีการหารือจนนำไปสู่การทุบป้ายป้ายที่ออกเสียงว่า
เออให้คุณกาญจนาออกบ้างดีกว่านันพัฒน์ออกเยอะแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไหนกาญจนาลองสิ เอาเอาเอาลิ้นเอาลิ้นแตะเพดานแล้วม้วนเข้าไป Here is
Here is Cambodia.
อ่า repeat repeat after me student Here is Cambodia
ค่ะ
อ่าขออีกทีหนึ่ง Here is Cambodia อ้าวอ้าวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ทุกคนได้หมดแล้ว
Cambodia หายไปไหนทำไมมีแต่
ค่ะ
here ล่ะ
มากลับมาที่ข่าวกันก่อนค่ะ
อ่า กาญจนายังไม่พูดเลย กาญจนายังไม่พูดเลย
พูดแล้
อ่าอ่าขอขอกาญจนาทีหนึ่งได้ไหม
ว
Here is Cambodia เนี่ย
Here is Cambodia
อ่านะฮะอ่าก็ป้ายนี้
<laughs> ค่ะกลับมาที่ข่าวกันต่อ ก็การหารือของผู้บังคับบัญชาทั้งสองประเทศค่ะ ก็นำไปสู่การทุบทำลายป้ายนี้แล้ว
อ่า
ซึ่งเว็บไซต์ Khmerization ค่ะ ก็ยังได้รายงานเกี่ยวกับกรณีพิพาทเรื่องดินแดนระหว่างไทยและกัมพูชา โดยได้ตั้งหัวข้อค่ะว่า Fight or not to fight the Thais หรือว่าแปลเป็นไทยว่าคนกัมพูชาจะสู้หรือไม่สู้กับชาวไทย โดยได้มีการเอาความเห็นของผู้ไม่ประสงค์จะออกนามค่ะ ที่ระบุค่ะว่าอันนี้ขแมเขมรเนี่ย
ค่ะ
ระบุว่าชาวไทยมีความทรนง และดูหมิ่นชาวกัมพูชา ไม่ยอมแม้แต่จะเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วทำไมชาวกัมพูชาต้องนิ่งดูดาย ปล่อยให้ไทยมาเอาเปรียบ
อืม
อันนี้เป็นเป็นเสียงที่ออกมาจากสื่อของกัมพูชา
อืม
แต่ว่าต้องตั้งคำถามไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยการออกมาต่อสู้เรียกร้องของกลุ่มพันธมิตรนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ได้มีความต้องการที่จะดูหมิ่นชาวกัมพูชา ไม่ได้จะต้องการเหยียดหยามเกียรติเกียรติยศศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือว่าเหยียดหยามประเทศ
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องการแผ่นดินของเรากลับมา
ค่ะมีการอ่าขอขอขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเอ๊ะวันนี้วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นคึกนะวันเนี้ย สงสัยจะนอนมาเต็มอิ่มไม่ง่วงไม่ง่วงไม่ง่วงอ่ามีการยกตัวอย่างประเทศสิงคโปร์ไต้หวันแล้วก็ไทยนะคะว่าไม่เคยช่วยเหลือกัมพูชาเลยสิ่งที่ประเทศข้างต้นต้องการจากกัมพูชาก็คือธุรกิจและผลประโยชน์เท่านั้นยกตัวอย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ไต้หวันเดินทางเข้ากัมพูชาเพื่อลักลอบค้ายาเสพติดค้าขายอสังหาริมทรัพย์แต่เมื่อหมดผลประโยชน์ก็จากไปอันนี้เขาบอกว่าไทยก็ไม่ได้ช่วยเหมือนกัน คิดแล้วมันเหนื่อยใจ <laughs> นะไทยไม่เคยช่วยอะไรเลยที่ผ่านมาช่วยแล้วก็บอกไม่ช่วยพื้นที่ของเราเขาอพยพมาหนีภัยสงครามให้เขาอยู่ฟรีกินฟรีที่อยู่อาศัยฟรีอาหารฟรีสุดท้ายพอถึงเวลาเขาต้องกลับเขาก็ไม่กลับนะแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายเรื่องที่เราก็ให้เงินสนับสนุนอุดหนุนเขาแต่เขาบอกว่าไทยไม่เคยช่วยเหลือกัมพูชาเลยแบบนี้เขาเรียกว่าคนอะไรคะ
ค่ะ อืม
คนเลยนะ อะไรนะเนรวิน
ชัดเจนมาก
เนรวินเนอะไรนะ เนรคุณอ่าเอ้ยดิฉันไม่ได้พูดนะวัยรุ่นข้างหน้าพูด
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็